สรุปผลการดำเนินงานพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษเป็นหนึ่งในพื้นที่นำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา เป็นตัวแทนของจังหวัดที่มีความท้าทายด้านเศรษฐกิจและสังคม มีพื้นที่ขนาดใหญ่ และมีโรงเรียนที่พร้อมเข้าร่วมปฏิบัติการเปลี่ยนแปลง ซึ่งผู้บริหารและครูในพื้นที่ มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา นอกจากนี้ผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ศึกษานิเทศ มีวิสัยทัศน์ด้านการศึกษา พร้อมทั้งได้รับความร่วมมือจากภาคประชาสังคม และองค์กรท้องถิ่น ที่เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพคน ภายใต้พระราชบัญญัติพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา พุทธศักราช 2562 ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา และสร้างต้นแบบที่สามารถขยายผลได้ทั่วประเทศ ดำเนินการเพื่อให้เกิดจังหวัดจัดการตนเองด้านการศึกษา โดยใช้กลไกคณะกรรมการขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดศรีสะเกษเป็นแกนกลางในการขับเคลื่อนและใช้ทรัพยากรร่วมกันในการคุมสภาพการทำงานทางวิชาการทั้งระบบ
การขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดศรีสะเกษสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด ในการพัฒนาและเสริมสร้างทรัพยากรมนุษย์ เพื่อรองรับแผนพัฒนาจังหวัดด้านเศรษฐกิจสังคม ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบรรจุไว้เป็น1ใน 10 ประเด็น Agenda วาระนวัตกรรมการศึกษา ซึ่งมีแนวทางการดำเนินงานได้แก่ 1. สร้างกลไกการขับเคลื่อน การมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกำหนด เป้าหมายและผลลัพธ์ที่พึงประสงค์ของการศึกษา และติดตามผล 2. ปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ยกระดับคุณภาพ การจัดการเรียนรู้โดยการพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบ โดยใช้นวัตกรรมการบริหารและการจัดการเรียนรู้ 3. ผลักดันให้เกิดการปลดล็อกกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรคเพื่อให้โรงเรียนมีอิสระในการบริหารจัดการด้านหลักสูตร การทำงานร่วมกัน ในการจัดการโมเดลพัฒนาโรงเรียนนำร่อง พื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดศรีสะเกษของต้นสังกัด 8 หน่วยงานร่วมกับภาคีการศึกษา ภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้ทรงคุณวุฒิในพื้นที่ ผู้อำนวยการโรงเรียนที่เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงครูโค้ชเครือข่ายการเรียนรู้ โรงเรียนนำร่องทั้ง 3 รุ่นจำนวน 162 แห่ง ภายใต้กรอบวิชาการ 5 ด้านได้แก่ 1. หลักสูตรสถานศึกษาฐานสมรรถนะ 2. นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ 3. การวัดผลสัมฤทธิ์ผู้เรียนฐานสมรรถนะ 4. การประกันคุณภาพภายในพื้นที่ 5. การสร้างเครือข่ายเชิงรุก
จังหวัดศรีสะเกษจัดเวที Social Lab 2 ครั้ง สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนทั้งจังหวัดศรีสะเกษได้ระดมสมองรับฟังความคิดเห็นจาก 6 ภาคส่วน ประกอบด้วยภาคการศึกษา ภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชนและธุรกิจ ภาคประชาสังคม กรรมการสถานศึกษา พ่อแม่ผู้ปกครอง กับคำถาม การจัดการศึกษาในศรีสะเกษต้องปรับตัวอย่างไร และกลุ่มต่างๆ เข้ามาสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาอย่างไร เกิดเป็นภาพอนาคต คุณลักษณะ คนรุ่นใหม่ศรีสะเกษ ตามกรอบหลักสูตรจังหวัด บนฐานทุนของจังหวัด 6 ด้าน ได้แก่ Agriculture เกษตรอินทรีย์ก้าวหน้า Sport กีฬาก้าวไกล Tourism ท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ Entrepreneur นวัตกรประกอบการ Culture ร่ำรวยวัฒนธรรม Spirit จิตวิญญาณศรีสะเกษเป้าหมายการพัฒนา พัฒนาคนศรีสะเกษ ให้มีคุณลักษณะ เด็กฮู้จักความ 6 ประการ คือ เป็นพลเมืองดี มีความคิด สื่อสารอย่างสร้างสรรค์ ก้าวทันเทคโนโลยี เป็นนวัตกร ประกอบการ บนฐานการใช้ชีวิตอย่างเป็นสุข
ผลการเปลี่ยนแปลงของโรงเรียนในพื้นที่นำร่องทั้งหมด 163 แห่ง ถูกแบ่งออกเป็น 3 ระดับตามความก้าวหน้า โรงเรียนระดับสูง A จำนวน 35 โรงเรียน คิดเป็นร้อยละ 22 โรงเรียนระดับกลาง B จำนวน 105 โรงเรียน คิดเป็นร้อยละ 64 โรงเรียนระดับต่ำ C จำนวน 23 โรงเรียน คิดเป็นร้อยละ 14 เกณฑ์การประเมินความก้าวหน้า 1 การปรับหลักสูตรสถานศึกษาให้เหมาะสมกับสมรรถนะของผู้เรียน 2. การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ในทุกระดับชั้น 3. การสร้างบรรยากาศโรงเรียนที่ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้เรียนผ่านจิตวิทยาเชิงบวก 4. การใช้ Formative Assessment ในการประเมินผลผู้เรียน 5. การพัฒนาผู้อำนวยการโรงเรียนให้เข้าใจหลักสูตรและแนวทางจัดการศึกษาใหม่ 6. ครูแกนนำทำหน้าที่เป็นโค้ชเพื่อสนับสนุนกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning การพัฒนากระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในโรงเรียนผ่าน PLC Professional Learning Community ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือ ผู้เรียนมีทักษะที่ตอบโจทย์โลกยุคใหม่ ครูมีความสามารถในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก และโรงเรียนสามารถปรับตัวเพื่อรองรับความเปลี่ยนแปลงได้อย่างยั่งยืน
การขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดศรีสะเกษประสบความสำเร็จด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคประชาสังคม รวมถึงได้รับงบประมาณสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ เพื่อขับเคลื่อนโครงการอย่างต่อเนื่อง แม้จะประสบความสำเร็จ แต่ยังมีความท้าทาย เช่น การสร้างความเข้าใจในระดับพื้นที่ และความต่อเนื่องของงบประมาณการดำเนินงาน ข้อเสนอแนะคือ ควรผลักดันให้โครงการนี้เป็นวาระจังหวัด เพื่อสร้างความยั่งยืนในระยะยาว พื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดศรีสะเกษเป็นตัวอย่างของความมุ่งมั่นในการพัฒนาการศึกษาไทย เพื่ออนาคตของเด็กและเยาวชน เราจะเดินหน้าต่อไปเพื่อสร้างระบบการศึกษาที่ตอบโจทย์โลกอนาคต